Silent Hill f ถือเป็นเกมที่มีกระแสมากที่สุดในช่วงนี้สำหรับเกมเนื้อเรื่องสยองขวัญ พวกเนื้อเรื่องวิเคราะห์ต่างๆ หลายช่องก็ทำไปแล้วคลิปนี้ผมจะขอทำคอนเทนต์ที่ต่างออกไปซะหน่อย คลิปนี้เราจะมาพูดถึงแนะนำเครื่องราง Omamori น่าใช้ในเกม Silent Hill f จะมีอันไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับอ่ะไปกันเลยครับ ไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม เครื่องรางแรกครับก็คือ Rabbit หรือว่ากระต่ายนะครับ อันนี้ถือเป็นเครื่องรางที่ดีอันหนึ่งเลย ก็คือหากทำ Perfect Dodge ได้จะสามารถเคาน์เตอร์ตีหนักใส่ศัตรู แต่จะเสีย stamina จนหมดหลอด เครื่องรางนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆ ทั้งการต่อสู้กับพวกลูกน้อง และการสู้บอส และก็ใช้ได้กับฮินาโกะที่อยู่ทั้งสองโลกเลยยอมรับว่าเครื่องรางนี้จะต้องพึ่งฝีมือของผู้เล่นในการทำ Perfect Dodge แต่ก็ถือว่าเป็นเครื่องรางที่น่าใช้ แต่ต้องแลกกับการที่ต้องจัดการ stamina อยู่บ่อยๆ ยิ่งในความยากสูงๆ เครื่องรางนี้มันค่อนข้างจะ high risk high reward แต่มันก็คุ้มที่จะลองครับ ถ้าได้เจอเครื่องรางนี้ก็ถือว่าน่าใช้ครับ เครื่องรางที่ 2 ครับ มีชื่อว่าซูซูรัน เครื่องรางอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีเหมือนกันเพราะสามารถทำ perfect dodge ได้ง่ายกว่าเดิม ถ้าใช้คู่กับเครื่องรางกระต่าย ถือว่าโอเคเลย ถ้าเล่นสาย build counter และด้วยการทำ perfect dodge จะเป็นการฟื้น stamina ให้กลับมาเต็ม ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์มากๆ ในทุกความยากของเกม แต่เครื่องรางนี้ก็ต้องพึ่งพาความสามารถของผู้เล่นเหมือนกัน เพราะมีหลายครั้งที่มันจะได้เป็น dodge ธรรมดา หรือถ้าหลบไม่พ้นก็โดน damage ด้วย แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นเครื่องรางที่ดี เพราะมันจะได้กับฮินาโกะทั้งสองโลกเลย ถ้าเจอเครื่องรางนี้ แนะนำให้เอามาใช้ดีกว่าไม่มีครับ เครื่องรางที่ 3 ครับมีชื่อว่าโอหรือนกฮูกเครื่องรางอันนี้ก็ถือว่าดี แต่จะเป็นอีกสายหนึ่งก็คือสายโฟกัสแล้วตี โดยเครื่องรางนี้จะลดค่า sanity หรือค่าสติในการใช้ focus attack ซึ่งมันเป็นประโยชน์เวลาสู้ทั้งศัตรูประเภทปกติและก็บอส เป็นเครื่องรางที่ใช้ได้ทุกความยากของเกม แต่ในความยากสูงๆ อาจต้องบริหารค่า sanity หรือค่าสติกันดีๆหน่อย หากจะได้สายโฟกัสรวมถึงเครื่องรางนี้ จะได้กับฮินาโกะที่อยู่ทั้งสองโลกเลย ถ้าจะได้เครื่องรางนี้สุ่มกาชาอย่างเดียวเท่านั้น ขึ้นอยู่กับดวงของผู้เล่นแล้วล่ะครับ เครื่องรางที่ 4 ครับมีชื่อว่าดอกซากุระ เครื่องรางอันนี้ถือเป็นเครื่องรางที่ช่วยในการเอาตัวรอดได้ดีมากครับ เพราะจะเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ของไอเทม heal และเครื่องรางที่ได้เอฟเฟกต์ heal ซึ่งถ้าได้ combo กันดีๆ จะมีประโยชน์มากๆ ช่วยลดการใช้ไอเทม heal ด้วย และยิ่งในความยากสูงๆ เครื่องรางนี้โคตรเป็นประโยชน์เลย ยิ่งความยาก Lost in the Fog ไอเทม heal หายากด้วย รวมถึงใช้ได้กับฮินาโกะที่อยู่ทั้งสองโลกเลย ใครที่อยากได้เครื่องรางนี้ สุ่มกาชาอย่างเดียวเท่านั้น ขึ้นอยู่กับดวงของผู้เล่นด้วยครับ เครื่องรางที่ 5 ครับมีชื่อว่า Mantis หรือว่าตั๊กแตนนะครับ เครื่องรางอันนี้เหมาะสำหรับสายเคาน์เตอร์ครับ โดยเครื่องรางนี้จะฮิวเลือดเล็กน้อยหลังจากทำการเคาน์เตอร์ได้ ที่ถ้าใครเคาน์เตอร์เก่งๆ คือช่วยได้พอสมควรเลย รวมถึงบางจังหวะเราสามารถเคาน์เตอร์บอสได้ ก็ช่วยตรงนี้ด้วยเหมือนกัน แต่บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าเราจะหลบหรือเราจะเคาน์เตอร์ เพราะจังหวะเคาน์เตอร์มันสั้นมาก ต้องฝึกให้ชินเลย ส่วนเครื่องรางนี้จะได้กับฮินาโกะทั้งสองโลก ถ้าใครอยากได้ก็สุ่มกาชาอย่างเดียว ดวงล้วนๆครับผม เครื่องรางที่ 6 ครับ มีชื่อว่าบูหรือกระทิง เครื่องรางอันนี้เหมาะสำหรับสายตีหนักและสายโฟกัส คือลด stamina เวลาโจมตีหนักและก็ชาร์จตีทำให้สแปมท่าตีหนักและชาร์จตีได้รัวๆเลย และก็ทำให้ stamina หมดหลอดยากกว่าปกติ ตีต่อเนื่องได้เยอะขึ้น สามารถใช้กับฮินาโกะได้ทั้ง 2 โลกเลย อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่น่าใช้ในเกมนะครับ ก็ควรจะมีติดตัวไว้ก็ไม่เสียหาย ส่วนถ้าใครอยากได้ก็ให้หาเอาตามฉากเองนะครับผม เครื่องรางที่ 7 ครับ มีชื่อว่า Spider หรือว่าแมงมุม เครื่องรางอันนี้ถือว่าเป็นของดีมากๆ เพราะเป็นการที่ความคงทนอาวุธจะลดน้อยลงเวลาโจมตีเบา สามารถสแปมตีเบาได้เยอะกว่าเดิม แต่เครื่องรางนี้มีประโยชน์ถ้าอยู่ในฮินาโกะโลกปกติเท่านั้น ส่วนถ้าอยากได้เครื่องรางนี้ ก็ลองทำเงื่อนไขดูนะครับ ไม่ยากหรอก และก็ไม่ต้องสุ่มกาชาด้วยนะครับ เครื่องรางที่ 8 ครับ มีชื่อว่าโบวหรือว่าหมูป่า เครื่องรางนี้ถือว่าดีและเป็นประโยชน์มากๆ เพราะจะฟื้นค่า stamina ไวขึ้น รวมถึงหายจากการหมดแรงไวกว่าเดิม ด้วยความที่ทุกการกระทำในเกมมันใช้ stamina ทั้งหมด เลยต้องหาเครื่องราง stamina มาช่วยด้วย ใช้ได้ในทุกความยาก และทำให้ฮินาโกะออกท่าโจมตีได้ต่อเนื่องมากกว่าเดิม เครื่องรางนี้ใช้ได้กับฮินาโกะทั้ง2โลก ส่วนถ้าใครอยากได้ก็สุ่มกาชาอย่างเดียวนะครับ วัดดวงเอาเลย เครื่องรางที่ 9 ครับ มีชื่อว่าโครหรืออีกา เครื่องรางอันนี้ถือว่าดีและควรมีติดตัวเอาไว้ เพราะจะฮิวให้เล็กน้อยหากฆ่าศัตรูได้ ที่ไป combo กับเครื่องรางดอกซากุระ ก็ยิ่งดีเข้าไปอีก รวมถึงในความยากสูงๆ item heal จะหายาก การฆ่าศัตรูเอา heal เลยโคตรจำเป็นเอามากๆครับ รวมถึงมีประโยชน์เวลาศัตรูอยู่กันหลายตัวด้วย เครื่องรางนี้ใช้ได้กับฮินาโกะทั้งสองโลก ส่วนถ้าใครอยากได้ก็ลองหาตามฉากเอาครับ ใบ้ให้ว่าอยู่ในโลกศาลเจ้าแห่งความมืดครับผม เครื่องรางที่ 10 ครับ มีชื่อว่า Hawk หรือว่านกเหยี่ยว เครื่องรางนี้เป็นประโยชน์สำหรับสายตีโฟกัส เพราะจะลดเวลาในการโฟกัสอย่างมากทำให้ง่ายต่อการชาร์จตี พวกศัตรูหรือบอส และจัดการได้ง่ายขึ้น เพราะศัตรูจะ stagger หรือ stun นานกว่าเดิมด้วย ส่วนเรื่องค่าสติอาจต้องมีเครื่องรางสติมาช่วยด้วย อย่างโอหรือนกฮูก เครื่องรางนี้ใช้ได้กับฮินาโกะทั้งสองโลกเลย ถ้าใครอยากได้ก็ลองหาตามฉากเอานะครับ เครื่องรางที่ 11 ครับมีชื่อว่า Swordfish หรือปลาดาบ เครื่องรางนี้ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ก็คือหลังจากเคาน์เตอร์ได้จะไม่เสีย stamina ในช่วงเวลาสั้นๆทำให้ฮินาโกะได้ตีฟรีๆโดยไม่เสีย stamina แต่ต้องพึ่งพาการเคาน์เตอร์เพื่อให้ใช้งานได้ เครื่องรางนี้ใช้ได้กับฮินาโกะทั้ง 2 โลกเลย ส่วนใครที่อยากได้ก็ต้องสุ่มกาชาอย่างเดียววัดดวงเอา ซึ่งเครื่องรางนี้ก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่ามันควรใช้ตอนไหนนะ เพราะว่าคงอาจไม่ได้ใช้ทั้งเกมนะครับ ได้ใช้แค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น และเครื่องรางที่ 12 ครับมีชื่อว่าพลัมเครื่องรางนี้ก็ถือว่าน่าใช้ครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เพราะเครื่องรางนี้จะเป็นการเพิ่มหลอด stamina ขึ้นเล็กน้อยทำให้ฮินาโกะมีโอกาสที่จะโจมตีหรือหลบได้มากขึ้น ซึ่งถือว่าไป combo กับเครื่องราง stamina ได้เช่นกัน รวมถึงใช้ได้กับฮินาโกะทั้ง 2 โลกเลย ถ้าใครอยากได้ก็ต้องสุ่มกาชาอย่างเดียว แต่ย้ำว่าเครื่องรางนี้อาจได้ใช้งานแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ แถมให้อีกหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องของเครื่องรางเดซี่อย่าหาทำอย่าหาใช้เด็ดขาด ถ้าไม่คิดจะทำ challenge เพราะค่าสติกับ stamina จะไม่จำกัด แต่โดนทีเดียวตาย มันไม่คุ้มกันนะครับ อันนี้ถือว่าเตือนด้วยความหวังดีนะครับ ทั้งหมดนี้คือแนะนำเครื่องรางจากเกม Silent Hill f นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้ผู้เล่นเอาไปใช้กันนะครับผม เผื่อว่าอยากจะเล่นเพื่อเอาตัวรอด และก็เล่นเพื่อเก็บฉากจบต่างๆ เป็นไกด์ในการเล่นนะครับ ส่วนใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างๆของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ